แกงส้มผักรวมกับปลากระพงทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนเราก็นำปลากระพงลงไปทอด ทอดให้เหลืองทั้งสองด้าน เหลืองได้ที่ตามที่เราต้องการก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดก็นำพริกแกงส้มใส่ลงไป พอเดือดเราก็จะใส่ไชเท้า ไชเท้าสุกเราก็ใส่ดอกคะน้าลงไป หลังจากนั้นใส่ผักที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป รอเดือดเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขาม ใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อย เดือดเราก็ชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย แกงส้มผักรวมกับปลากระพงทอด